ในช่วงนี้มาติดตามสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการรับมือกับโควิด สิบเก้า นะคะ ในช่วงเวลานี้ที่ได้เห็นการระบาดของโควิด สิบเก้า ในหลายๆพื้นที่โดยเฉพาะทั่วประเทศนะคะ ทำให้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนก็ต้องปรับเป็นออนไลน์ แต่อุปสรรคก็เกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าในหลายๆพื้นที่การเชื่อมต่อกับสัญญาณหรือว่าอุปกรณ์ที่ไม่พร้อมเกิดขึ้นทำให้ได้เห็นภาพสถานการณ์เหล่านี้ค่ะ
สามารถ แยกตัวประกอบของจำนวนนับนะคะที่จะมาร่วมให้ความรู้
ห้าหก คนรุมโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียว เป็นสภาพที่เกิดขึ้นของไอเรและเพื่อนๆชั้นป หก โรงเรียนวัดป่าเป้าจังหวัดเชียงใหม่ ไอเรต้องไปรวมกลุ่มกับเพื่อนในแคมป์แรงงานก่อสร้างที่พ่อและแม่ทำงาน เพื่อหวังพึ่งสมาร์ทโฟนของเพื่อนใช้เรียนหนังสือ
แล้วแตกต่างกับที่เราเรียนในห้องยังไง
ก็ถ้าเราเรียนในห้องก็ครูสอนเราก็เข้าใจเราไม่ต้องแบบไปอยู่กับใคร
ตรงนี้นะคะกำลังปีนป่ายอยู่บนต้นไม้เนี่ย
ข้อจำกัดเรื่องอุปกรณ์และสัญญาณอินเทอร์เน็ต ก็ทำให้ครูบางคนสอนสดๆทางออนไลน์ไม่ได้ จึงต้องอัดวิดีโอส่งให้พ่อแม่เด็กนำไปเปิดให้ลูกดูในภายหลัง แต่ครูก็ยอมรับว่าวิธีนี้ได้ประสิทธิผลทางการศึกษาไม่ถึงร้อยละห้าสิบ เด็กจำนวนไม่น้อยอยู่ในพื้นที่ห่างไกล แม้มีโทรศัพท์ แต่ก็ไม่มีเงินจะซื้อแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต ครูจึงจำเป็นต้องไปหาเด็กๆที่บ้าน
เอาครูประจำชั้นมา
คุณครูมา
ครอบครัวนี้มีสมาร์ทโฟนเพียงเครื่องเดียว แต่มีพี่น้องสามคน พวกเขาจึงต้องสลับกันใช้เรียนออนไลน์ ในขณะที่ผู้ปกครองต้องแบกรับภาระค่าอินเทอร์เน็ตเดือนละ สองร้อย บาท
แต่บางวันก็ไม่เห็นได้เข้าเลยเพราะอะไรคะนะ
เน็ตไม่มี
เน็ตไม่ดีอ๋อสมัครเน็ตเป็นรายวันเหรอคะ
ค่ะ
บางวันไม่ได้สมัครเน็ตก็จะเข้าเรียนไม่ได้ ใช่ไหมคะ
เห็ดบัวโงกเห็ดละโงกเงียบเงียบเงียบ
บางครอบครัวไม่มีปัญหาเรื่องอุปกรณ์และค่าอินเทอร์เน็ต แต่การที่ลูกอยู่กับโทรศัพท์มากเกินไปก็กังวลเรื่องติดเกม ไม่ได้ให้ความสนใจกับการเรียนออนไลน์เท่าที่ควร พ่อแม่จึงตัดสินใจส่งลูกไปบวชเณร เพื่อให้เรียนรู้วิชาชีวิตมากขึ้น
เขาก็ติดเกม ข้าวก็ไม่ยอมกิน อยู่บ้านนี้ผอมนี่เขามาอยู่นี่เขามีราศีเขาอ้วนนะ ลูกเนี่ยมาอยู่วัดเขาได้กินข้าวทุกตลอดเวลาแต่อยู่บ้าน วันละครั้งเขาจะกินแต่ขนมกับน้ำเป๊ปซี่ จากนั้นเขาก็เล่นแต่เกมไม่สนใจการเรียน
ได้ความรู้มากขึ้นครับ
ค่ะ ได้ความรู้อะไรบ้าง
วิชาชีวิต วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาศิลปะครับ ได้สาระด้วยครับ
อืม ต่างกับเรียนที่โรงเรียนยังไงบ้างคะ
ก็โรงเรียนก็จะตีครับ แต่ที่นี่ก็ จะไม่ตีครับ
บางครั้งการหาสัญญาณต้องเข้าไปอยู่กลางทุ่งกลางป่า หน่วยงานต้องเข้าไปติดตั้งอุปกรณ์สัญญาณอินเทอร์เน็ต แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับความช่วยเหลือ เด็กกลุ่มนี้ต้องตามหาสัญญาณเพื่อได้เรียนออนไลน์ให้ทันเพื่อน นี่เป็นเพียงตัวอย่างข้อจำกัดส่วนหนึ่งของชีวิตเด็กที่ต้องเรียนออนไลน์ท่ามกลางสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย